หยังวะติ เพราะว่าบ่าวโรจน์ได้เห็นเรื่องราวของ ศิลปินหมอลำ พระเอกนางเอก ในวงการหมอลำหลายคณะครับ ที่ เฮ็ด คือพูดง่ายๆว่า หาเงินจากน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของได้แล้วเนี่ย ก็เอาไป บูรณะสร้างสรรค์ หรือเอาไปให้ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หรือผู้มีพระคุณทั้งหลายบุพการีทั้งหลาย นะครับเห็นมาหลายคณะหลายวงการ เป็นสิ่งที่บ่าวโรจน์ชอบมากนะครับโดยส่วนตัวนะฮะ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนของสังคมนะครับ เพราะว่า บางกลุ่มบางพวกบาง อาชีพก็ เห็นในข่าวที่บ่ค่อยสู้ดีนักก็บ่ค่อยสบายใจนะครับแต่ว่าวงการหมอลำโดยเฉพาะลูกหลานอีสานบ้านเฮาเนี่ย ยอมรับเลยครับว่า คน ที่อยู่ในสายอีสาน เป็นคนค่อนข้างที่จะกตัญญูต่อบุพการีนะครับ ฉะนั้น ศิลปินที่บ่าวโรจน์จะพูดถึงเรื่องราวที่บ่าวโรจน์จะพูดถึงก็คือเรื่องราวของศิลปินยอดกตัญญูนะครับ ศิลปินหมอลำนะครับย้ำก่อน <laughs> ศิลปินหมอลำยอดกตัญญูมื้อนี้ คือพูดถึงว่าทุกวงทุกคณะ ก็มีดีคือหลายๆคือกันครับแต่มื้อนี้บ่าวโรจน์สิมาพูดถึง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่มีศิลปินตัวอย่างดีๆหลายท่านนะครับหลายท่านหรือแทบทุกท่านพู้นล่ะครับ หรือจั่งใดก็แล้วแต่มื้อนี้บ่าวโรจน์ขออนุญาตยกตัวอย่าง มาอยู่ประมาณ4ท่านนะครับ บ่แม่นว่าสิมาเชียร์กันอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอยากจะยกตัวอย่างมื้อนี้อาจจะบ่มีเรื่องของเพลงนะครับบ่ได้มีเรื่องของผลงาน นะครับ แต่จะมาเว้าเรื่องสิ่งที่ศิลปินพระเอกหมอลำเหล่านั้นเฮ็ด แล้วควรที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมได้เลยทีเดียวครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องเดียวเรื่องแรกเอาเรื่องแรกเรื่องเดียวเรื่องเดียวกันบ่ <laughs> คือเรื่องของ
นะครับที่กำลังผิดหวัง
บ่าวโรจน์ได้เห็นข่าวเห็นเรื่องราวที่ถึงแม้บ่าวโรจน์ส่วนตัวอาจจะบ่รู้จักเพิ่นดอก จังน้องเข็มจังซี้นะครับเนาะ จังน้องวัดหรือน้องอาการชัยหรือน้องโบ้จังซี้ครับบ่าวโรจน์อาจจะบ่ได้ สนิทสนมเป็นการส่วนตัว แต่ว่าเห็นสิ่งที่เพิ่นแสดงออก ก็ เป็นเรื่องราวที่ดี ก็เลยอยากจะมา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ ได้รับชมอยู่ในขณะนี้ได้ประทับใจนำบ่าวโรจน์นะครับ หลายครั้งที่ การแสดงสิ้นสุดลงวันไหนก็แล้วแต่นะครับ พระเอกเข็ม พระเอกกรรชัย พระเอกวัด พระเอกโบ้เพิ่นก็สินำ มาลัย จากพ่อยกแม่ยกจาก FC ที่ชื่นชอบไปมอบให้ พ่อกับแม่ หรือ ผู้มีพระคุณ ทุกครั้งเลยครับ แทบทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะได้สักหมื่นสัก500พันหรือแสน เพิ่นก็เสี่ยวไปให้พ่อกับแม่ แล้วแต่พ่อแต่แม่สิไปเฮ็ดหยังนะครับ ไปสร้างบ้าน ปรับปรุงพื้นที่ไร่นาไร่สวนก็แล้วแต่ แต่ว่าสิ่งที่บ่าวโรจน์เห็นและยกตัวอย่างมานี่ก็คือเรื่องราวนี่แหละครับ การตอบแทนพระคุณของผู้บิดรมารดานี่แหละ เป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนนี่เลยครับเฮ็ดให้ เพิ่นก็สิได้อยู่ในวงการ หมอลำไปอีกโดนแน่นอน คนแฮ่งฮักคักบัดนี้ครับ ได้เห็นภาพเหล่านั้นขึ้นมาปุ๊บ FC แฟนคลับ ก็สิได้ฮัก ได้หอม โดนๆอีหลีครับ เนี่ยจังภาพที่บ่าวโรจน์นำมาให้เบิ่งเนี่ย ได้มาลัยจาก FC นะครับ FC แฟนคลับบ่ต้อง ตกใจครับ รับรอง เพิ่นเอาไปใช้ได้มีประโยชน์แน่นอนสำหรับ เรื่องราวของมาลัยนะครับฉะนั้น บ่าวโรจน์ก็ขอชื่นชม ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่ ศิลปินหมอลำทั้ง4ท่านได้เฮ็ดได้สร้างไว้ ให้กับคนที่อยู่เบิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็สิได้ชื่นชมในเรื่องราวดีๆเหล่านี้ นะครับเฮ็ดดีต่อไปนะครับเด้อบ่าวโรจน์กับพร้อมที่สิสนับสนุนต่อไป นะครับสร้างสรรค์ผลงานดีๆสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งต่อไป ขอบคุณหลายๆนะครับนะสำหรับน้องวัดน้องเข็ม แล้วก็น้องการใช้แล้วก็น้องโบนะครับหรือศิลปินในสาวน้อยทุกๆคณะทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้องต่อไปสำหรับคลิปนี้บ่าวโรจน์ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
มายืนคอยมอง มายืนจ้อง